สวัสดีครับ ช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผม ก็รับซ่อมแข้งแตกแข้งร้าวทุกรุ่นนะ นะครับผมก็ <laughs> ให้เป็นอลูมิเนียมเถอะนะครับผมเป็นเหล็กเถอะ ก็ตัวนี้นะครับ แตกนะ รูเบลเลอร์เลยสองรูเลยนะครับผม ออกมาเป็นชิ้นเลยนะครับ มีเศษมาก็ดีนะครับผม นี่ครับ ถ้ามีชิ้นส่วนมาก็ง่ายหน่อยนะ แต่ถ้าไม่มีมาก็ ง่ายเหมือนกันนะครับผมก็ทำได้หมดนะครับ อย่างอันเนี้ยนะครับ ก็มีมาแค่ชิ้นเดียวตรงเนี้ยเป็นรูโบเลย เห็นไหมตรงเนี้ยรูโบเลย ก็สามารถ สร้างขึ้นใหม่ได้นะครับ เติมเต็มชิ้นงานได้นะครับ ของคุณจะขาดจะแหว่งแค่ไหนนะครับ ผมเติมเต็มให้ได้หมดเลยนะครับผม เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกก่อนเลยนะครับ ขั้นตอนแรกทำความสะอาดชิ้นงานก่อนนะครับ จุดที่เราจะเชื่อม เราจะเชื่อมจุดนี้นะครับ เราจะต้องขัดให้มันสะอาดนะครับ แปรงลวดขัดคงจะไม่พอนะครับ เพราะว่า มันมีขี้ดินเกาะเยอะหนาแน่นนะครับ มากๆเลย นะครับ ต้องใช้ดอกนะครับ ดอกละเอียดละเอียดนะครับ ปัดนะครับ ปัดให้มันเงาแบบนี้เลยนะครับ ปัดเงามันหน่อยนะครับ นี่ครับ ปัดเนื้ออลูมิเนียมทิ้งไปเลยนะครับผม เปิดหน้าผิวก่อนเลยนะครับ ยิ่งเงายิ่งดีครับ ยิ่งสะอาดยิ่งดีนะครับ งานเชื่อม นี่ครับ ถ้าสะอาดแบบนี้นะครับ เชื่อมมันจะติดง่ายนะครับ แล้วก็สวยนะครับ ชิ้นงานไม่ดำนะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ก่อนจะเชื่อมนะครับ ไม่ใช่ว่าจะเชื่อมก็จะเชื่อมอย่างเดียวเลยครับ ไม่ทำความสะอาดชิ้นงานเลย อันนั้นก็เชื่อมไม่ค่อยติด ไม่ค่อยอยู่ ไม่ค่อยสวยนะครับ แล้วก็จะซึมรั่วได้ง่ายด้วยนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วครับหนึ่งจุดนะครับผม จุดที่สองครับ ใหญ่หน่อยครับ เศษเติมก็น้อยครับ ยิ่งต้องทำความสะอาดเยอะเลยครับ เพราะว่ามีการนะครับ เชื่อมพอกเติมเนื้อเข้าหาเลยนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ มายันนี่เลยครับ ถือว่า ขับได้ยอดเยี่ยมมากครับ อันนี้น่าจะชนนะครับเกิดอุบัติเหตุหรือว่า ไปกระแทกขอนไม้หรือว่ากระแทก อิฐกระแทกปูนแตกนะครับอาการแบบนี้ครับเพราะว่าโดยปกติแล้วรถ ที่ใช้งานจะไม่ค่อยมีนะครับแตกแบบนี้นะครับน้อยมากครับที่จะเจอนะครับ สาเหตุแบบนี้นะครับ ต้องเกิดอุบัติเหตุหรือว่า อ่า ถูกอะไรกระแทกหนักๆนะครับถึงจะเป็นได้นะครับผม ปกติเครื่องยนต์ก็มีความแข็งแรงนะครับไม่เปราะนะครับ แล้วก็มีอีกสาเหตุหนึ่งครับ เวลารถล้มแล้วพักเท้างอนะครับก็สามารถดึงแข้งตรงนี้หักให้แตกได้นะครับ บางคนก็จะดัดพักเท้านะครับให้มันตรงนะครับเอาค้อนตีกระแทกแตกก็มีครับ ก็เป็นได้หลายสาเหตุเลยนะครับ อ่ะเอาเป็นว่าเราใช้เวลาเจียตรงนี้ไปนะครับ สามถึงสี่ นาทีแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะ ทำความสะอาดนะครับ ชิ้นนี้นะครับผม อ่านะครับชิ้นนี้นะครับก่อนที่จะเป็นชิ้นเล็กนะครับผมก่อนที่จะเชื่อมนะครับผมเราจะ ใช้ทรายน้ำทำความสะอาดเลยนะครับผมเพื่อที่มันจะได้ขาวนะครับเชื่อมติดได้ง่ายนะครับ ตอนนี้ก็ทำความสะอาดชิ้นงานมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยระบบทรายน้ำนะครับผมนาทีเดียวก็เงางามแบบนี้เลยนะครับ ก็ยิงทรายน้ำสนใจก็ส่งมาได้นะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมกันก่อนเลยนะครับเดี๋ยวจะเอาชิ้นใหญ่ก่อนนะครับชิ้นใหญ่ก่อนเลยเดี๋ยวมาดูชิ้นใหญ่ก่อนนะครับ ชิ้นนี้ก็น่าจะง่ายง่ายที่สุดแล้วนะครับ นี่ครับวางเข้าให้ตำแหน่งเดิมเลยนะครับผม เราก็จัดการได้เลยครับ อันนี้ก็เสร็จแนวแรกแล้วนะแนวแรกเสร็จแล้วครับเดี๋ยวจะเย็บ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 เข้านี่เลย นะครับผมอ่าทีนี้ก็หมุนแข้งก่อนนะครับแนวแรกเสร็จแล้วนะครับ ก็เชื่อว่ามันเลยเลยมานิดนึงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไปมิลลิ่งทิ้งอยู่แล้วนะครับผมอ่า อันนี้ก็เดี๋ยวแยกออกก่อนนะครับ อ่า เอาทีละข้างเลยนะครับ แนวที่สองครับแนวที่สองนะครับก็คือแนวนี้นะครับผม อ่าเดี๋ยวหาอะไรหนุนแข้งก่อนนะครับ ปึ๊บ แนวสองเริ่มเลยนะครับ อันนี้แนวสองนะครับผมเรียบร้อยนะครับ นี่ครับเชื่อมเอาอยู่นะครับผมไม่เอาสวยนะครับเอาพอกหนาๆเลย นะครับผมอ่าให้ไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม อันนี้ก็เป็นงานที่ว่าอยู่ใต้ท้องรถนะครับผมอ่าอยู่ใต้เครื่องครับแนวที่สามนะครับผม ซ้ำอีกสักทีนึงนะครับผมอ่า ทีนี้ก็ มาเก็บแนวบนกัน นะครับผม เดี๋ยวเก็บตรงแนวหัวมุมนิดหน่อยนึงก่อนนะครับตรงนี้ครับ ยังไม่เต็มนะครับยังไม่เต็มดีนะครับ ลองอีกสักหน่อยนึงนะครับ เรียบร้อยครับผม นี่ครับ ก็หนึ่งสองสามนะครับผมต่อไปก็ด้านนี้นะครับผมอ่าแล้วก็ไปมิลลิ่งทิ้งนะครับผม อันนี้ถ้าให้ดีนะครับเชื่อมด้านในด้วยนะครับผมยึดไว้ด้วย นะครับผมเชื่อมยึดด้านในไว้นะครับมันก็จะแข็งแรงนะครับผมเนี่ยครับ ด้านในเนี้ยนะครับผมอ่ามันก็จะแข็งแรงอีก นะครับแต่อันนี้ก็ โอเคนะครับผมพอได้อยู่นะครับ ตำแหน่งเดิมเลยนะครับเดี๋ยวเราก็มาไล่น้ำหน่อยนึง นะครับกดไล่น้ำให้มันสวยนะครับให้คีบมันสวยนะครับเติมไฟอ่อนๆก็ได้นะครับผมอันนี้ไฟจะแรงนะครับผมไฟสองร้อยนะครับกดปุ๊บละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลยนะครับ อ่าก็ของใครแตกแล้วส่งมาซ่อมมาเชื่อมได้นะครับผม